โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟ619นะครับผมนะ ก็แค่วันนี้มาอัปเดตนะครับผมนะมาแจ้งข่าวดีและข่าวร้ายข่าวดีก็คือผมได้เน็ตแล้วนะครับผมเย้ทีนี้ก็ได้มีเกมใหม่ๆแล้ว ส่วนข่าวร้ายก็คือ พื้นที่ผมเต็ม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลบเกมที่ผมไม่ ได้เล่นแล้วก็อาจจะลบ co-op ด้วยเพราะ co-op แม่งล่อไป15 กิกแล้วนะฮะ แล้วก็ ผมจะ โหลดเกมนึงเป็นเกมแนว ยิงปืนคล้ายๆ co-op แต่ว่ามันมันกว่านะตอนนี้อยู่ในบน PC ซึ่งใน อะไรของกูเนี่ย คือตอนเนี้ย ใน store เซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ยมันยังรอให้ทะเบียนเขาบอกว่าจะเปิดใน ปีหน้านะผมนะต้นปีหน้านะเขาบอกอย่างนี้ ก็ นั่นแหละฮะรอกันต่อไป โอเคเรามาดูอันดับกันดีกว่าครับผมนะ อันดับของเราอยู่ที่743โอเคด่าน475ครับผมนะอันดับด่านนะแล้วก็ตัวละครสุดแกร่ง662นะครับผมนะและกิลก็ยังอยู่ที่32เท่าเดิม แล้วก็ ผมมีอะไรจะถามทุกคน <coughs> โอ้ยสำลัก <coughs> ผมอยากรู้ว่า ไออันเนี้ยไม่ใช่อันนี้กดผิด อันเนี้ยคือมันต้องทำไงให้เราแบบไม่ต้องดูโฆษณาก็กดได้ทุกคนเขาบอกว่ามันมีแพ็คหนึ่งที่ทำให้เราดูแบบโฆษณาได้แล้วมันจะไม่เนี่ยทุกคน มันคืออันนี้ปะ ถ้าเป็นอันนี้ผมจะได้กดเลยนะครับเพราะผมมีตังค์แล้วนะครับตอนนี้แต่ถ้าไม่ใช่ผมก็อาจจะไปเติมเกมอื่นนะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าถ้าซื้ออันนี้แล้วมันจะ ให้เราแบบไม่ต้องดูโฆษณาไหมอะไรอย่างนี้นะครับช่วยบอกทีนะใครที่เติมแพ็คนะผมนะ แล้วก็ใครที่อยากผมเติมแพ็คนี้ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้สร้างกิลด์ด้วยนะนี่ ได้ฟูกิร่าง1มาผมแล้วก็ skin ของมันแล้วก็มีตั๋วม่วงอีก3ใบนะครับ ส่วนอัปเดตเรื่องตั๋วกันหน่อยตอนนี้ตั๋วดำในเซิร์ฟเวอร์619ครับผมนะตอนนี้ผมมีอยู่53ใบแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้น ปีหน้าครับผมนะประมาณเดือนหน้าก็ปีหน้านะผมนะเราก็ จะเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บตั๋วกันต่อไปแล้วก็คาดเดาอันนี้จากตัวผมเองนะผมคาดเดาจากตัวผมเองผมว่ากิจกรรมแฟลชประกายแสงน่าจะมานะครับน่าจะนะไม่ต้องคาดหวังนะทุกคนแต่สำหรับผมผมคาดหวังนะเพราะว่า โอเคหลายคนอาจจะแบบว่าผมฟันธงอย่างงุ้นอย่างนี้ว่ามันไม่มาแน่นอนเชื่อเถอะทุกคนเกมมันแบบคงไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกมั้งนะเพราะว่า เอาตรงนะ ผมอะโดนหักเหลี่ยมจากเกมนี้เยอะผม move on กับเกมนี้เยอะมากแต่ผมก็กลับมาเล่นนะทุกคนผมหวังว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็เอากิจกรรมแฟตเข้ามาแล้วผมนะน่าจะดีนะทุกคนนะ ผมจะได้ทำกระบองเหล็กด้วยนะจ๊ะ หินฮีโร่มีอยู่แค่1ก้อนบวกกับอันนี้อีกก็เป็น2ก้อนนะทุกคนผมยังขาดอีก2ก้อนแล้วก็ขาดตัวมันด้วยส่วนหินบักกุซันนะผมนะไม่ได้เปิดนะผมแค่เอาแค่หินอันนี้เฉย หินปีศาจเพื่อจะไปเอาอัชูราหรืออนาคตอาจจะเป็น ตัวอื่นนะทุกคน แล้วก็อีกไม่นานผมก็จะได้10ใบจากตรงนี้ด้วยนะ ผมบอกเลย ผมเก็บตัวดำทันแน่นอนครับผมน่าจะทันจักรพรรดิเด็ก จักรพรรดิเด็กผมว่าผมน่าจะเอานะหมายถึงตอนเริ่มต้นน่ะน่าจะเอาแต่ว่า ตอน return อ่ะมันเป็นแฟลชประกายแสงไงทุกคนถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะเป็นแฟลชประกายแสงที่มันจะ return กลับมาทุกคน ซึ่งผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาตรงนั้นแหละ นะ เดี๋ยวเราจะเอาแฟลชตรงนั้นแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไล่ปาดกันนะทุกคนเราจะเป็นสายฟรีนะสายฟรีที่เติมนิดหน่อยนะครับทุกคนนะ <laughs> สายฟรีที่เติมนิดหน่อยสายฟรี39 บาท อาจจะเกินอีกนะอาจจะเติมตรงนี้ด้วยนะทุกคน โอเคเราอัปเดตวาซานลิ้นพันอะไรเนี่ยเราอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ไทยละเอาละ ต่อไปเราไปอัปเดตอีกแล้ว <laughs> ลิ้นผมพันแล้วผมขอโทษทุกคนเราไปอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันดีกว่าทุกคนนะไป let's go เข้ามาเดส โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อในเซิร์ฟ711กันแล้วนะครับโอเคอัปเดตพลังกันหน่อยนะครับตอนนี้พลังของผม เท่าไหร่วะ โอ้4 ล้านนะผมนะใช่ไหม4 ล้านนะทุกคนนะ ผมมีพลังลบอยู่4.9 ล้านนะผม แล้วก็อันดับนี้ตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วนะครับนิดนึงนะครับอยู่ที่อันดับที่17นะผมนะหลังจากที่ <laughs> เมื่อกี้ผมเล่นกับแมวอยู่นะครับแมวมันโกรธผมจะกัดผม ส่วนคนดี คุณดีของเรานะครับเขาก็ เหมือนเขาน่าจะดูผมด้วยนะเนี่ยดูสิ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาดูผมหรือเปล่านะแต่เขาแบบแต่งตัวแบบเจนอสเหมือนผมอะผมแปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงแต่งตัวเหมือนผมนะฮะไอ้ไหนๆเขาก็ใส่คล้ายๆเหมือนเราแล้ว คนดีนี่ก็เป็นไม่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะนะฮะ มาครับคนดีผมจะอยู่ข้างคุณฮะ คุณก็น่าจะเป็นสายฟรีนะผมนะ แล้วผมมั่นใจว่าคนดีน่าจะเตรียมตั๋วดำไปแล้วใช่ไหมครับคนดี คุณน่าจะเอา นะจักรพรรดิเด็กเหมือนกันใช่ไหมคนดี คนดีนี่คือแบบ เนี่ยจักรพรรดิเด็กเซิร์ฟผมนะครับเนี่ยสายเติมจริงๆอาวุธ3ดาวครบ ผมบอกเลยอาวุธ3ดาวโหดมากครับ ถ้าทำผิด เหมือนจะเพิ่มอัตราการบล็อก 40% ไหมหรือ 50 ว่าผมจำไม่ได้ทุกคน ใครจะรู้ก็คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวขอดูกัน อ๋อ ดูตรงนี้ได้นี่หว่า กูลืม เนี่ยบล็อก 40% แล้วก็เหมือนจะบวกอะไรมาอีก 40% นะทุกคนนะน่าจะดีเนาะ แล้วก็มี passive ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยแบบมีคนอัพกันนะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะ ไปอัพอย่างอื่นมากกว่า เพราะ passive มันไม่จำเป็นต้องอัพแล้วมันแค่เพิ่มลูกไฟโง่ๆเฉยๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวดำของเราต่อฮะ ตัวดำตอนนี้เหมือนเดิมก็ผม150ใบนะจ๊ะ บอกเลย return ครั้งนี้น้องเสร็จพี่แน่ ผมบอกเลยผมจะเกิดแบบ1,000,000%นะทุกคน เงินนี่ผมบอกโอ้ผมเตรียมหินไว้หลายอย่างมันจะไม่ว่าจะเป็นของฮีโร่นะครับผม4ก้อน แล้วก็มีฝั่งปีศาจ4ก้อนฮีโร่ตรงนี้อีก UR นะผมนะ3ก้อน มีหินของไอ้ไม่ใช่ลูกแก้วไฟประกายแสงอีก1ก้อน โอ้ผมบอกเลยว่างานนี้มืออ่ะเฮ้ยกันเลยทีเดียวเฮ้ยเลยแน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกครับ ว่ายังไงผมก็ต้องเอาครับ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่6วันครับ ตู้นี้ก็จะออกไป แล้วก็6วันอย่างนี้มันกี่วันวะ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่8นะครับผมนะ6วันเหรอ ประมาณวันที่14ไหมใช่ไหมทุกคน ถ้าผมมาตกเลขผิดก็ขอโทษนะครับ ผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้คิดเลขนะ สมองเบลอๆนะฮะ ก็น่าจะประมาณ14นะ วันที่14น่าจะหมด แล้วก็กลางเดือนนี่วันที่เท่าไหร่ กลางเดือนน่าจะสักประมาณ17ไม่ก็20นะผมว่าก็จะเป็นช่วงของ จักรพรรดิเด็ก UR Return กลับมานะผมนะ เดี๋ยวผมต้องไปดูใน YouTube แล้วว่ามัน Return กันวันที่เท่าไหร่นะ โอ้บอกแล้วมันแน่นอนทุกคน เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับ อ่ะเดี๋ยวอัปเดตกันต่อครับ อัปเดตอันดับพลังเรียบร้อยแล้ว อัปเดตด่านนะครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่10นะผมนะ ผมเคลียร์ด่านไปแล้ว974 ส่วนฮีโร่สุดแกร่งของผมอยู่ที่อันดับ21นะครับผมนะ ส่วนคนดีของเราก็อยู่อันดับที่18นะครับ โอ้โห ผมบอกนะต่อยที่หน้ายูแต่ผมโดนน่ะไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเจอผมแน่ครับผม เขายังไม่ได้จัดอาวุธนะทุกคนนะ เดี๋ยวรีวิวอาวุธด้วยนิดนึงฮะ <coughs> นี่ส่วนนี้ของผมนะ บอกเลย speed ความไวผมจัดสุดนะผม นี่ เอาใส่เท่าที่จะไหวนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ไอแฟลชประกายแสงด้วย ส่วนโซนิกถามว่ายังใช้อยู่ไหมใช้ครับ ไว้ทีมหลังครับผมนะ เอาไป boost ด้านหลังนะ ส่วนโซนิกก็ไว้ข้างหน้าครับผมมา boost ด้านหน้าครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้ boost ทุกตัว มัน boost ตัวมันเองอะแหละ แต่ว่า ถ้าเราเอาแฟลชไว้ข้างหน้าอย่างนี้แล้วให้โซนิกไว้ข้างหลัง ผมว่าอย่างน้อย มันก็มี damage เพราะว่าถ้าเรา boost ตรงเนี้ย คือมันจะโดนแฟลชนี่ใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ ผมก็ต้องไว้ด้านหลังนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้ก็ วางแบบนี้ไปก่อน เอาจริงแฟลชก็ไว้ด้านหลังได้นะ แบบอาจจะมีตัวแบบตีข้างหน้าอย่างเช่นอะไรนะ เนี่ยตัวเนี้ย ไอ้พวกแบบเนี้ยเนี่ย ไว้ข้างหลังก็ได้ทุกคนไว้ข้างหลังก็ได้แล้วแต่นะเดี๋ยวผมดูอีกทีนึง ว่าผมไว้ข้างหน้าข้างหลังอันตรงไหนมันดีกว่านะครับแต่น่าจะไว้ข้างหลังนะผมว่า เพราะตอนแรกผมกะเอาวางข้างหน้าใช่ไหมแต่ผมคิดไปคิดมาแต่ข้างหน้าโดนตีเยอะนี่หว่า ผมว่าถ้าไว้ข้างหลังอาจจะโดนตีน้อยก็ได้นะผมนะใช่ไหมแถมเรามีคอด้วย เดี๋ยวดูก่อนว่าทีมผมจะจัดยังไงนะเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน เกมมันต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกคนนะตรงนี้เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน โอเคก็ตามที่ผมพูดนะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรนะก็ มีแค่นี้นะ มีอะไรให้ผมอันนี้ไหมอ๋อใช่อันดับตอนนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้ไต่ทุกคนนะ เดี๋ยวรอให้ผม ไอ้นี่ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไต่อันดับกันนะผมนะผมไม่รู้ว่าผมจะไปขึ้นสูงสุดที่อันดับเท่าไหร่นะเพราะพลังลบกับผมอยู่ที่4 ล้านนะครับซึ่งมันน้อยมากทุกคนดูดิแต่ละคนนี่คือสุดๆเลยนะครับผมนะนี่ขนาดคนนี้ดูดิ2 ล้านผมสู้ไม่ไหวเลยอะ ผมต้องดูก่อนว่าผมจะเอาใครดีในนี้ แต่คนนี้ได้นะแต่ผมต้องรอก่อนมันมี ไอ้นี้ด้วยนี่หว่า UR นะผมนะ มันชื่ออะไรนะซอมบี้แมนนะผมลืมอีกแล้วนะช่วงนี้สมองเบลอนะฮะ สงสัยต้องกินโปรตีนบ่อยๆนะ <laughs> สมัยยังไม่เบลอ ศึกดวลเดือดใช่ไหมเขาเรียกกันนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะผมเมื่อวันก่อนวันไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้เอามาให้ดูว่าผมขอโทษทุกคนเพราะว่า ผมไม่มีเวลานะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนเบต้าตอนนี้ที่เขาใช้กันอยู่ ก็จะเป็นเบต้าปัจจุบันนะครับแต่ที่รู้อ่ะยุงอ่ะมีแน่นอนดูดิ ยุงคือแบบติดเบต้ามากแล้วทุกคนดูดิ ยุงนี่คือติดเบต้านะคนนี้ไม่มียุงนะแต่คนนี้เขามีเจก่อนเจนอสนะ แต่ผมว่าถ้ามียุงผมมันต้องใช้เนี่ยเพราะว่า1 ใน 2เขาเอายุงมาแล้วอ่ะ เนี่ยยุงโอ้โหคนนี้แม่ง5 ดาวเหลือง4 ดาวม่วงนะ โอ้โหแฟดนี่เขาจัดอาวุธ3 ดาวเรียบร้อยครับผม5 ดาวเหลือง5 ดาวม่วงนะผมโอ้โห อุ้ย ผมเพิ่งเห็น1 2 3 4 5 5 ตัวเลยเหรอที่มันจัดอาวุธไว้อ่ะโอ้โห ที่รู้อ่ะไอ้ซอมบี้แมนอ่ะจัดอาวุธแบบนี้ผมบอกแล้วตัดลูกไฟยับยับไปทุกคนชิบหายแน่นอนนะ เดี๋ยวผมต้องไปดูหน่อยแล้วว่าซอมบี้แมนเขาตัดเวลาเขาใส่อาวุธเนี่ยเขาตัดลูกกี่ไฟนะน่าจะประมาณ4 ลูกมั้งผมว่า น่าจะตัดได้เยอะของข้ามไม่ได้เล่นเนี่ยคือเบต้านี้มันเป็นเบต้าที่แบบว่าคือถ้าไม่มีแฟดคือจบฮะ จริงๆเพราะถ้าไม่มีแฟดก็คือมันจะไปวัดที่ซอมบี้แมนทุกคน แล้วการที่ราชาทะเลลึกเนี่ยมันมาเนี่ย การที่ราชาทะเลลึกมันมาเนี่ยทุกคนมันเปลี่ยนเบต้าของซอมบี้แมนตรงที่ว่า อย่างน้อยๆมันก็ยังมีโอกาสที่จะได้ตีหนึ่งรอบเข้าใจไหมทุกคน ก็คือถ้าซอมบี้แมนแบบดวลๆกันเลยนะแบบหนึ่งๆอ่ะยังไงก็คือตัดลูกไฟ แน่นอนครับแต่ว่าถ้ามีตัวนี้อยู่อ่ะมันจะเพิ่มลูกไฟให้เราทุกคนมันทำให้เราออกได้อีกหนึ่ง turn ทุกคน เข้าใจ อ่ะเรามารีวิวอาวุธกันหน่อยดีกว่าครับผมนะ อาวุธของ ราชาของเราปลอกแขนนะผมนะ อ่ะเรามาดูฉากต่อยมันบนอากาศก่อนเลยแล้วจังก็ซัดบนพื้นแบบตึงๆเป็นแอนิเมชันที่โคตรเท่โคตรเร้าใจ โป๊ะอีกหนึ่งที ตอนนี้ตัวอาวุธผมอยู่ที่36ใบเดี๋ยวผมต้องเก็บตัวอาวุธละเพราะว่าผมน่าจะไปสุ่มนะน่าจะเอา นะตัวเนี้ย เพราะว่ามันสะท้อน damage ทุกคนผมชอบตัวที่มันสะท้อน damage นะโดยไม่ต้องทำอะไรมากทุกคน ยิ่งเราไม่มียุงด้วยยุงอ่ะ return กลับมาแล้วรอบนึงทุกคนแต่ผมเอาไม่ทันนะเพราะว่าตัวมัน นั่นแหละฮะ เพราะว่าตัวดำผมไม่พอนะเนี่ยมัน return ไปแล้วนะ return ช่วงซอมบี้แมนเข้านะผมนะแล้วตอนนี้ตัวนี้เข้ามาปุ๊บตัวที่ return กลับมาคือตัวนี้ครับผม บอกเลยว่าแจ่มแมว jingle bell jingle bell กันเลยทีเดียวผมนะ ผมบอกว่าผมต้องเอาแน่นอน โอเค ก็คงน่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนนะ คลิปก็คงมีแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะไป cast เกมอื่นนะ โอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะ และที่สำคัญนะครับผมนะอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยทุกคนจะได้ดูแจ้งเตือนถูกแจ้งเตือนจากผมนะทุกคนจะได้ดูคลิปผมบ้างเพราะบางคลิปที่คือแบบบางคนแทบไม่ได้ดูเลย <laughs> เศร้าแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ยังทำต่อไปนะจ๊ะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย